ไปเล่นมาครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ไปเถอะคุณนายไปเล่นนะเขา
เอาเอา
บอกเกือบใช่แน่ วันนี้ออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายอยู่ที่บ้าน บ่ได้ บ่ได้ย่างค่ะมื้อนี้แต่ว่าเล่นอยู่บ้าน ออกกำลังกายกับพี่ป้ายนะคะ ท้องยาน
บ่ย่านบ่ย่านบ่ย่านอย่าย่านอย่าย่าน อย่าย่านบ่ต้องย่าน
ไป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 สิครบ ไอ้เธอตัง เออญาติญาติเออญาติอุ้มญาติวะญาติญาติ
มันยานมากมันยานมาก
โอ้ย โอ้ย
เรือกาเลย
กล้องเคยตีลังกาหล่น
มือมาไหวเนาะ มันเป็นนักฟุตบอล เอา
อุ้ม
เข้า
เฮ้ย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  เอาเอาสกัดสกัด คุณนายคือบ่มาทำงานมื้อนี้ คือบ่มาเล่น
ตามคะแนนปั๊บ เครื่องคะแนน อะไรเป็นเครื่องคะแนน
เอาเอาเอาอันนี้คนสกัดลูกเด้อนี่สาวอุ่มเป็นคนสกัดลูกเออเป็นคนสกัดลูกเป็นคนสกัดลูกบ่ให้พี่ป้ายได้
เอาเก็บ มามาเก็บ เก็บบน เก็บบน เก็บ บนสูง สูง บนสูง
สูงสูง
บนสูง บน บนสูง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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้
โอ้
เอาไหมไหม
เก็บ ถอยถอยเก็บมา เก็บมาเก็บเอาลง ไปมาไปมา
มันเด้งไป
มามาเก็บเก็บมา เก็บมาเก็บมา เก็บมาเก็บ เก็บมาเก็บเก็บ
เก็บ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 
เก็บมาเก็บเก็บ
เก็บ
เก็บมาเก็บ เก็บเร็วเก็บเร็วทุ่งทุ่งเร็ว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  เร็วเร็วบนทุ่งบนทุ่งทุ่งทุ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ กิจกรรมนะคะ กิจกรรมยามค่ำๆนะคะ ออกกำลังกาย
ว่าไปแล้ว บ่ได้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 เอาสามเลย
เฮ้ย อ๋อสกัดสกัดสกัดเออ
เอาสี่เลยดิสี่สี่โอ้
เอ้ามาตอนไหน
โอ้โหสกัดเก่งมากเลยนะคะสาวอุ้ม สกัดบ่ให้พี่ป้ายย่างได้เออ
กูพูดได้แต้มหนึงเลย
สกัดบ่ให้พี่ป้ายย่างได้เลยเนาะ
กูพูดได้แต้มหนึงเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
โอ้ ไปเลยไปเลย
มาเอาเอา
มาเลย
เร็วกลับไปกลับไป
เรียบเขาอะ
ไม่ขอนี่หรอ
โอ้ยโอ้ย สกัดติสกัดพี่ป้ายอย่างเดียว ย่านพี่ป้ายเอาลูกเขา อุ้มต้องสกัดไว้
การทำ
กัดบ่ให้พี่ป้ายเล่นได้โอ้เก่งอีหลีเนาะ
เอาให้ลายชุดอีกมั้ง ให้ลายชุดเก็บ เอาเร็วเก็บเก็บ เก็บเร็วเก็บ เก็บเร็วเก็บบนสูง
เก็บเก็บ
สูงสูงสูงให้
ใส่ใส่
ไปไป
ว้า
<laughs>
มามามาไปแล้วไปแล้ว เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม
เก็บ
เอา เอาไปเร็วเก็บ เก็บเก็บ
กูจะไปเลยไปหาหนังกินก่อน
เก็บมาเก็บมามา
หาหนังกินก่อนเด้อ
มามามา มา หัวสูงสูงใส่เร็ว มาดิ หาไปไปไปเลยไป กินน้ำด้วยกันเลยมั้ย
อยากกินน้ำ อยากกินน้ำคือกัน
เนี่ย
<laughs> เจอเขาแห้ง <laughs> สกัดได้ เจอเขาแห้งไปบ่ได้เลย
เดี๋ยว จะไปเนี่ยท่านอิ่มเลย
ฮะ
ออกมาหยังครับ
ท่านอิ่ม
เออ
เอาไม่ก่อน
<laughs>
เดี๋ยว อย่าไป อย่าไป
เข้าไปวะ
อย่าเข้ามาน้ำไป
มันมาเข้าไปแล้ว
ไปพ่อเขาแห้งเดี๋ยวก็อยู่ดอก
อยู่นี่มึงเลยละ
อัน
เอาที่เข้าไปใส่กัน
มึงกินน้ำ น้ำเย็น
ไปซ้ายเออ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 อย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้น
บอกเร็วจะไป
ทั่วเลย ทั่วเลย
ช่วยอ่ะ
เอาสามแต้มเต็มๆครับ
ว้าย สามแต้มเต็มเต็มครับ สี่แต้มครับตรงนี้ สี่แต้มโดยการแนมบ่เห็น
มาเลย เดี๋ยวมา
สกัดไว้อุ้มสกัดไว้เอ้ยสกัดสกัดเด้อ อุ้มนี่ซอยพ่ออูดได้นี่ อุ้มซอยพ่ออูด
จะไม่ละจะไม่จะไม่ละ สกัดไว้ละสกัดไว้ ว่าจะสามเต็ม เอ้ยสิเป๋ไปทางนั้นวะ มาเบิ้งเอาไปเบิ้ง
ดูคุณนายนะคะกองเชียร์เรานะคะ กองเชียร์นั่งทะเลอยู่นี่
เออเฮ้ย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 กล้วยกล้วย
โอ้ย
มา
มวนหลายกับสาวอุ้มนี่แล้วแลนน้ำกุ่นคนนั้นคนนี้
มามาเลย เอาสามแต้มหนึ่งมา
แลนน้ำกุ่นพี่พี่ป้ายอยู่ สกัดบ่ให้พี่ป้ายได้ทุ่มได้เอ้าเออเอารัดไว้รัดไว้รัดให้อยู่
ตัวเขา
จะลงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยพวกเขาอีก คือพวกเขาว่ะ ยากใช่ปะ
มวนแห้งเด็กหน่อย ได้แล่นนักกลพี่ไป
เอาละเอาละชุดนึงนะเร็ว
อุ้มชุดแน่จักลูกเอ้า
เอาละเอา เอาเก็บเก็บ เก็บบน มาพันออกมามา มาจับข้างใต้บนสูงสูงบน
โอ้สู้
สูงเอาเก็บ
ทีมเร็วแท้เก็บเก็บเก็บ
เก็บมา
เก็บเก็บ
เก็บมา เก็บ
เก็บเก็บ
เก็บเก็บ
ถอย
ถอยถอย
ถอยนั่นนี่ยานั่นเก็บ ถอย
เก็บอีหยังล่ะ
เก็บแล้วเก็บเก็บไม่เก็บเก็บ
เก็บ มา
เดินหมด โอ้สู้
บนสูงสูงสูงเอ้ย
ตายเลย
สูงเขาลูกเดียว เอามาไหมเอาไหม
แม่มอง แม่มองนี่
เก็บเก็บเก็บมา มามาไปไปเอาไหมมุกเขาต้องเอาเขา
ไม่พอ
เออเอามาพูด
ไม่พอ
เอามาพูด เก็บ เก็บ เก็บ
เก็บแล้วเก็บเก็บ
เก็บ วน ลุง
มาสู้
สูงสูง
วนสูง
สูง
สูง
สูงสูงเ
สูง
เออ
ออ
เก่งเก่งเก่ง ก็ขอบคุณโครงการโคชนาจักรขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับทุกผู้ทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก็นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำแต้มเด้อ
เอามา